สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี ออกหาเลาะอีกแล้ว ย่างออกกำลังกายค่ะพี่น้อง
มีต้องหาซื้อเลย
ฮะ
นี่รับอย่างเดียวเลย
เป็นหยัง ตังอยากไปอย่างเดียว อยากออกหาเลาะอย่างเดียว
แน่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 
มามามา
มาดีได้ไหม มาพี่
ไปกินเนี่ยไปกินของเพิ่น อยากกินผักเกษตรน้ำข้างทาง อยากกินกระถินข้างทางค่ะพี่น้อง ออกกำลังกายนะคะกับคุณนายเอาจุงเสียกเบิ้ง ให้จุงคุณนายเบิ้ง
นี่ดึงมาอยู่ตรงที่ไปอย่างเดียวนี่
ฮะ
ดึงมาอยู่
ยังสิดึงบ่อยู่ลองเบิ้ง บ่ลองสิ
เดี๋ยวจะคนยังสิดึงมาอยู่
ฮะ เพื่อนหลาย
สิเล่นไปเขาอย่างเดียวนี่
สิเล่นหนีอย่างเดียว
ลากคนไปเลย
คุณนาย คุณนายนักเลงแห้ง เบิ่งสิเล่นอย่างเดียวคุณนาย
ลากไปไป ดันไปเถอะ พูดอ่ะพูดอ่ะ
<laughs>
ไปหามงเงินไป
มองใด กอไผ่นั่นติ
นี่เขาไป
คุณนายสิไปกอไผ่อย่างเดียว <laughs> คุณนายกอไผ่นะคะ กอไผ่มีหยังมีแมว สิไปหาแมวในกอไผ่ พุ่น ถ้ามาซอยนี่ละสิเล่นใส่กอไผ่อย่างเดียวเลย อืมแล่นดีพูด นี่มันก็เมื่อย <laughs> ไปซะ เอาไปดอก
ไม่อย่างนั้น
<laughs> สร้างบ่ได้จูงดอก
เออ เออมาครับ
ปลาทั้งพุ่นคือสิหาปลาหมานเนาะ หาดีจนว่าแหขาดหาได้ หาโพดหาพะโลหาจนแหขาดแล้วทั้งพุ่น <laughs> โอ้ยคุณนาย คุณนายเฝ้าแห้ง ไปทางไหนคุณนายสิพาไปใส่
ตามอย่างเดียวเลยครับ
เพชรไม่ได้มานะวันนี้เพชรเจ็บขาเลยผูกไว้ สิไปอย่างเดียว ไปทางพี่ไปทางพี่ตั้งหูทางอยู่ โอ้ยนี่เลียนพุดเลยเลยนี่ เลียนไปกอไผ่
ฮะฮะฮะ มามา
มามามา
อืม
ลัก ลักหญ้าเพิ่นแล้วมาเด้อมาเด้อ
โอ้ตังเลย
มามาอย่าไปข้างถนนหลาย ย่านแก้วย่านขวดเพิ่นมามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดึง
เต็มถนนแล้ว เออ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 เจอหนาอยู่แล้วเจอเจอหนาอยู่แล้ว ฮะ ฮะ เออเออเออเจ้าของบ้านเขามา ไปจะได้ล่ะเท่านี้ เอ๊ะ รถเพิ่นมามาพี่มาพี่ แอบถนนให้เพิ่นก่อน ย่างเต็มถนนเลย อ่านเห็นว่าเจ้าของบ้าน แต่คุณนายไปนี่บอกว่าเจ้าของบ้านเขาจัดการแท้
บนลง บน บน
ลักกอไผ่อีกแล้วบ่กิน ไป เจ้าของบ้านเจ้าของบ้าน เจอเจ้าของบ้านนะคะโอ้ เออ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  เออ เจ้าของบ้านเขาตัวแม่สำหรับว่านี่ เออ นายยังไปตาโหดไล่แท้ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเออ <laughs> คุณนายคุณนายย่านบ่คุณนายฮะเห็นเขาเฮาใส่ย่านบ่ อุ้มบอกว่าเดี๋ยว อุ้มสิดูแลให้เองตัง ปกป้องให้ <laughs> แน่แน่อย่าไปข้างถนนจะเหยียบแก้วคนใด ไปแล้วนะคะ เจอเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านหลายแถวนี้ หางสี่เตรียมพร้อม พุ่น ถ้าพุ่นกับเจ้าของบ้านคือกัน <laughs> อ่าลุ่มแล้วลุ่มแล้ว อ่าน่าน่าเออเออผู้ใดสิมา ผู้ใด เออเออผู้ใดสิมาเฮ็ดตังล่ะเหรออุ้มสิเอออุ้มสิจัดการเอง นี่ ไปจังไหน ไปจังไหนล่ะพวกเจ้า เออท้องออกเด้อ เออบ่ฮู้เรื่องฮู้เล่าวได้นี่ท้องก็สิถึก มัดลงคือกัน สิถึกฮอดแม่ล่ะ <laughs> ไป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 พอแล้ว พอแล้วพอแล้วเขาบ่กล้ามาดอกไป <laughs> เฮ้ยเฮ้ย สิปกป้องตัน นั่นนั่นนั่น มันจะไหนละหมู่เจ้าเขาเฮี้ยนโลด <laughs> อย่ามาบ่ต้องมาดอกบ่ต้องมา ไปไป
มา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 ยังถึงที่หรอก
<laughs> ดีดแห้งค่ะดีด กิดกาดกิดกาด <laughs> พุ่นพุ่น เออ ค่ำแล้วนะคะ ไปแล้วท้อง ไปหยังไปสีต้นไม้ <laughs> ขาดแท้ เห็นต้นไม้ สีต้นไม้ก่อนพี่น้องไปบ่ได้ เฮ้ย
ไปเบิ่งปูว่าปูบ่ทันไปบ้านปูนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะโอ้ย
เราคลิปนี้ บ่ทันไปบ้าน